สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคนทั้งลาวทั้งไทยเด้อ กินข้าวในหมอนเด้อต้มปลานิลเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อเช้านี้เพิ่นต้มให้ แล้วก็ มื้อนี้นั่น แม่หมอนมีสะใภ้เด้อ
สบายดีพี่น้อง
เพราะว่ามีน้องสาวใจดีอยู่อเมริกาฝากเงินมาซอย ร้อยห้าสิบเหรียญเด้อให้แม่หมอนซื้อหมักไหม้หมักหยังนมเนยแหละกินนี่เช้านิ้งเพิ่นซื้อมาได้แลคตาซอยได้ไมโล หมักเกี้ยง หมักลำไยนั่งกันละเอามาให้ลำไยนะ แล้วก็เพิ่นให้ร้านเพิ่นแน่ ร้านเพิ่น <laughs> แล้วก็ให้ เช้านิ้งแน่ ร้อยห้าสิบเหรียญเพิ่นให้เช้านิ้งเช้าหาเหรียญ
ว่าเบิ่นแล้วน้ำเจ้า
ให้นางหลาเศร้าหาเหรียญให้คิงสองแสนเด้อพี่น้องเด้อ เศร้าหาเหรียญก็เป็นเงินคือสองแสนหาเป็นเงินกีบเนาะสองแสนหาอันนี้คือใบหาสิบพันเด้อ เดี๋ยว เงินทั้งหมด เงินทั้งหมด ร้อยห้าสิบเหรียญทันได้เงินน่ะหนึ่งล้านห้าแสนสี่สิบห้าพันเด้อ คิมเอ้ย น้องสาวนางคิมเด้อพี่น้องเด้ออยู่อเมริกา น้องฮักฝากมาให้ ได้หนึ่งล้านห้าแสนสี่สิบห้าพันกีบ เอาเป็นเงินกีบ จะให้อันสาวนิ้งเพิ่น เพิ่นให้สาวนิ้ง สาวหาเหรียญกับพอดีสองแสนห้าเด้อ หนึ่งนี่คือใบหาสิบพันเด้อ แสนหนึ่ง สองแสนสองแสนห้าเอานิ้ง
สองแสนห้าแล้วเนาะ
เออสาวหาเหรียญคือสองแสนห้า
เป็นหนึ่ง
เออ
ขอบใจหลายเด้อน่าคิมเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง โรคภัยไข้เจ็บก็ให้มีอันทานต้องคือเพิ่นว่าเนาะ แต่ก็เฮ็ดหยังก็ทำหยังก็ให้มีแต่ความปลอดภัยเบิดทุกอย่าง นาคิมเด้อตลอดปลอดภัยเดินทางไปทางใด
สองสาม
นาคิมเด้อหาเด้อนาคิมเด้อสองแสนห้าเด้อนาคิมเด้อ
ห้า อันนี้คือให้นางหลานางหลากับเศร้าหาเหรียญกับสองแสนหาคือกันเด้อ นางหลา
ขอบใจเด้อนางคิมเด้อ
ขาย
อย่าให้น้องลานะ
ซื้อกินซื้อยา
ให้อยู่ดีมีแห้งให้น้ำลูกหลาน สิ่งใดที่ปรารถนาก็ให้สมหวังไปเบิดทุกอย่างเด้อนางคิมเด้อนางคิมเด้อ
นาคิมคิมซื้อเพิ่นน่ะซื้อนาคิม อันนี้หนึ่งสองสามสี่อันนี้คือให้ร้านขิงเพิ่นสองแสน คือบถกเอาแม่เนี่ยคือจับเอาโหลดแบบนั้น บ่งามเด้ลูกเอ้ยเอาเงินนั้นมาลูก
ลืมลืมลืม
เอานั่นลูกผู้ใหญ่เดี๋ยวเอาแล้วว่ะ
อ่าเออ
นกงามๆพี่น้อง
<laughs>
ขอบใจเด้อแม่คิมเด้อที่ฝากเงินมาให้ซื้ออยู่ซื้อกิน ขอให้สุขภาพแม่คิมนี่
นี่แหละบิน
แข็งแรง
บินไปเอาเงินนี่แหละไปเอามานี่แหละ ก็แม่มอนก็สั่งมาซื้อมาเกี้ยงมาให้แล้วกับนมเล็กตะซอย
กินหยอไปแหละ
สั่งกิน เอามามากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อมาทุกผู้ทุกคน มา
กินเจ้าเขา
แม่สิกินข้าวบัดนี้ ต้ม ต้มปลา ต้มปลานิ่นก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนางนิ้งเห็ดกินน่ะเป็นแท้ๆอืม
เขาว่าเขาว่าแซ่บ แซ่บเขาก็ว่าแซ่บหวาน
ถือว่าฝีมือยอดเยี่ยมแล้วล่ะแม่สีเรือนนะ มามากินข้าวมากัน มาเด้อเพื่อนๆทางเมืองนอกเพื่อนๆทางเมืองไทยเฮ้ยของเพลงเด้อ ก็ขอบใจเด้ออันคิมเอ้ยที่บ่ป้าบ่ทิมเอื้อยเนาะ ที่ซอยเหลือเอื้อยซื้อกินซื้ออยาก
กินไปสด
ซื้อมังไม้ซื้อนมให้กินน้ำจากนั่นแหละเอื้อยอยากหยังก็ซื้อกินเด้อเพิ่นว่า บ่ป้าบ่ทิมเอื้อยขอบใจหลายเด้อล่ะเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างแต่กำลังใจเอื้อยมาตลอดบ่เคยป้าเคยทิมเอื้อย เอื้อยขอบใจหลายๆขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อครอบครัวของเจ้า สุขกายสุขใจความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อล่ะเด้อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคค่า พ่ายแพ้โรคโควิดทั้งปวงเด้อนางเด้อ ขอบใจหลายๆ อ่ะกินข้าวน้ำเอื้อย อ่ะเล็กสลีแม็กกี้ คิมไม้คำเอื้อยล่ะ เดี๋ยวซ้อนเดี๋ยวเป้ามาเด้อ ลูกๆหลานๆทางเมืองนอกแล้วก็ลูกหลานทางเมืองไทยมากินกัน
มาหมอยขาบ่ <laughs> ยืนอยู่
หวานว่ามาเกลี้ยงแล้วนะแกะมันด้วยค่ะ
ผ่าน
แกะให้เราเลยค่ะ แกะไว้ให้เราเลย
แกะทะลุ
คือคือฝนสิตกหันสิตกหรือบ่
ตกลงนะแมลงการเกลียดนี่ ลงมาตกไก่คนแจ้ง
ฝนตกแห้งแล้วเมื่อคืนมันไปก้านมา
อืม มันตกไก่คนแจ้งมันผู้ที่แจ้ง
เฮ้ยก่อนจะแจะพอแห้งเลย
ตกเหิงเหิง
อืม แถวการแมลงแล้ว
ไปอยู่กับกู
ฝนตกขอนแจ้งแล้วเห็ดเขียดออก
อืมบ่พอเท่าไรมันก็แจ้งนะแม่พอดีพอดีบ่ม่วน
อ่ะ
ว่ามันฝนตกนางหลาประกาศเขียดได้ปะ
อันนี้ลกเนี้ยเนี่ย สิ
หึ
ขอบมกขอบใจทุกแรงเชียร์แรงใจเนาะที่ให้กำลังใจแม่มอนมาตลอด แต่แม่มอนเข้าโรงพยาบาลแล้ว ขอบใจเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ทุกเจ้าอยู่ดีมีแห้งไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยเด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยทางต่างประเทศลูกๆหลานๆเอื้อยน้องหมดทุกคนเนาะ ไม่ได้ก็บ่ป้าบ่ถิ่มแม่มอนแม่มอนมีจุดนี้ก็คือ เอฟ ซี เนาะให้กำลังใจข้างๆสู้มาตลอดแม่มอนสู้มาตลอดประสบการณ์หลายลำบาก บึกบืนเนาะ บืนมาตลอด แต่ว่าคนอยากบ่ล้มก็บ่ล้มบ่ได้เนาะคือว่าแหละผ้ามีตาคือเพิ่นว่า แต่แม่มอนก็รอดมาตลอด
เกมหมัดเดียวกับพ่อบ่
แกโลด
สาธุบุญคุณ
แก่หลายแล้วกินบ่เบิด
แกช่องหมักนะแกหมักนะเนาะหมักแดงๆนะ
น้อยใหญ่เลยลูก
ที่ตกได้ผลน่ะ
อืมโต๊ะ ตกแน่
ฝนฝนจะตก
เขา
อืม
ปีนเด้อหมอนน่ะหมอนเปียกเมื่อคืนนี่ฝนตกไม่ค่อยเข้า
อืมมันมีไปพูดเลย
อยู่ใช่ในนี้
ก็ได้นี่แหละค่ะ
อันนี้กระท่อมนี่นะกระท่อมหัว
เออ ผลมันน่ะยังลง
ฝนตกแห้งเด้อเมื่อคืน
อืม
เขาก็ลืมกู
ผ้าห้องผ้าดังเคินนี่ปิดเคินน้ำของกระทะ
เต็งจ้างจ้างเพลงเฮ็ดให้ มันเอาขามือมีแต่ห้าแสนกีบ
อืม
บักใหญ่งามงามเห็นบ่
เขามานั่งน่ะแม่
อืมงามมาเลยของมัน
หน้าบ่ บ่แล้วเองยันมันเห็นในนี้ในกล้อง
มานั่งนำกัน เห็นก็เห็นกว่าให้ยังสลีเห็นแหน่
บ่แล้วเฮาบ่งามเฮาก็ขึ้นมาแต่นานา
อืม
คนดุคนมันเนาะว่ายาก
โอ้ค่อยเว้าแล้วนะ
ดำดำดำ
อืม
โอ้ย
บ่
อาคุณนั่งไงชัดขาวเนาะ
แม่ลง <laughs> ยืนอยู่หลังกล้องพี่น้องเสี่ยวของแม่หมอนพี่เป็นหมู่กัน
คน ผู้ดุผู้มันนะอยู่ซื่อบ่เป็นเนาะ
โอ้ย
หาก็แล้วหน้าหาก็มาเยี่ยมมื้อนี้แหละเพิ่นหาก็มาหาข่อยมื้อนี้
โดย อ่ะสบายดี
อืมนั่นๆล่ะบ่อืม
พี่น้องอือ
ก็คือแม่แม่นี่
พี่น้องเอ้ยมาแต่ไร่แต่นา สลี่ก็เห็นอยู่บ่เนาะ
โอ้ยแล้วก็เบิ่งคลิปแล้วก็เห็นเลยเนาะ
เออแล้วก็เจ๊แล้วไป
เออ น้องสลี่เอ้ยน้องหยังเอ้ยผู้เบิ่งนางแอนะ น้องหยังจะว่าแม่หยังก็
แม่ต้น
แม่ต้น
ใหญ่ใจดี
จะได้เสี่ยวกะพอได้แต่
เพิ่นบ่เอ่ยถึงเพิ่นเนาะเพิ่นอันนั้นบ่ต้องเว้าถึงเพิ่นเด้อนะ
บ่เออ
เพิ่นบ่เอ่ยชื่อเพิ่นน่ะนะ
เด้อเออสิแอฮะ
ว่าต้นเขาว่าเออ
เออ นั่นแหละ
บ่ให้ออกชื่อแล้ว
อืม
เฮ้ยออกไปอ่ะ
เว้าดิ
เว้าแล้วจังบอก
ออกเลยเพิ่นลงแล้วบอกอันละเอยค่ะ
เอาแต่ซื่อซื่อๆก็เป็นหยัง
เว้าแล้วจังบอก
โอ้ย
ขอโทษเลยขอโทษขอโทษ
กูจัก อ๋อเก่งอะอยากมาเยี่ยมอยู่เอ้ยตัวเอง
ดำนาน่ะ
ที่โพดหลายเนาะ
ยังบ่แล้ว
โอ้เนี่ย
แล้วแล้วดับนาแล้วแล้ว
มันก็บ่แล้วแล้วมาบอกเพิ่นไปไถให้อีกได้ฝนตก
เอาไปคาดเงินได้ซะ
หึ
คือว่าซ้ำยังคาดน้อยหนึ่งนั่นน่ะ
มาบอกคนไปไถนาบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นนิ่งกันน่ะจังสิได้ไปบ่
โอ้ยฝนสิตกอะ
มื้อแลงเขาอันนั้นน่ะก็ได้มื้อแลงข้อยหาไปยกไก่
เพิ่นฮ้อนแห้งเมื่อคืนเพิ่นอาบน้ำรอบดึกนี่ยันฝนสิตกแน่นอนกูเห็นมึงอาบน้ำไอ้หน่อยเอ้ยฮ่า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 เพิ่นหัว
ไปพุ่นบ่เกิน
อืมอาบน้ำอยู่พุ่นแล้วมันฮ้อนหนึ่งเนาะ
เลิกจากมา
อืม
เดี๋ยวให้เราอาบนี่เป็นชั่วโมงว้างเพิ่น
ก็ลุกมาส่องมาเออนอนในตูบนี่บ่ปะบ่เห็น
ค่อยว่าเป็นมือเลย
ไปนอนในตูบ
โอ้ย
อ่ะเกลี้ยง
เอาว่างมาเลยลูก
โลกจนน้อย
<laughs> ตื่นไปนอนเลยนะนั่นนะเพิ่นใส่ชุดสีน้ำเงินเบิดชุดเลยว่ะเลยมันมันสิจักมือเด้เนาะชุดสีน้ำเงินเพิ่นเนาะแต่มันมันสีเหลือง
น้อยเนาะเฮ้ยเนาะจากคนตุ้ย
<laughs> มันเบากว่าโตแหละอีเบะเนาะ
แต่จอยนั่นหนึ่งเลยเราลงมา
โย แล้วกินข้าวเจ้าได้หุ่น
พอดีงาม
มันก็เลยลดลง
พอดีงาม
ได้บ่มองหกสิบโล
อยู่ประมาณนั้นแล้ว
เขาประมาณหาสิบหาโลค่ะวะ
คันฮอด
อยากหกสิบหกสิบห้าลงหกสิบก็ดีคือกันได้ล่ะแค่อยากลง
ก็บ่ได้เหี่ยวเนาะบ่ได้เหี่ยว
มันก็เบากว่าโต
อืม
จะอยากลงเลยนะอยากอ้วนอยากจะสำนีแค่สวยสำนี
ขาวพอ
สำนีตลอด
อืม
ขาว่า
มันออกแดดเด้มันบ่ไป
บ่ได้ไปทางใด
<laughs> จะอยู่ในเรือนแต่ไปโรงหมอแล้วจะได้เขาเดือนเลยมันจะหอเดือนหรือบ่นี่ไปนอนโรงหมอแปดมื้อ
ฮอดแล้วมันสิบ่ฮอดมันวันที่เท่าใดล่ะ
ไปนอนเฮือนนั่นเพื่อนทันหมอใหญ่เพิ่นก็แปดมื้อ
ฮอด ฮอดเดือนแล้ว
ออกมาอยู่เฮือนนี่ก็ได้อาทิตย์อยู่เนาะ
ฮอดแล้วเดือนฮอดแล้วเดือน
ได้บ่อาทิตย์
จักจักวันใดเขาออก
ได้อาทิตย์เนาะ
เอาไปบัด ทันฮอดเดือนครับยังทันได้ฮอด
อืมที่ใดวันที่ห้าที่หก
เอาคลิปนี้กันแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย